เราเดินทางไปที่อื่นต่อไปแล้วกันนะครับเรายังมีหลายๆอย่างที่น่าสนใจ ที่นี่นะครับจะมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานหัตถกรรมของคนที่นี่อาหารก็คนที่นี่ทำเองนะครับมีบุคลิกเป็นของตนเองนะครับงานหัตถกรรมที่นี่ดังที่สุดก็จะต้องทำตุ๊กตาเท่านั้น
อ๋อ
นะครับ เป็นความรู้ใหม่จริงๆแล้วนะครับผมผมก็เพิ่งมารู้จริงๆครับว่าคนที่นี่ทำตุ๊กตาไม้เป็นงานหัตถกรรมเหมือนโอท็อปส่งออก
อืม
ตั้งแต่ในสมัยที่เขามีโอท็อปกันแรกๆเลยผมก็ถามเขาว่าทำไมต้องเป็นตุ๊กตาไม้เพราะที่นี่มีป่าค่อนข้างเยอะและที่สำคัญต้นซากุระนะครับเมื่อบานเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยต้นซากุระที่นี่เป็นไม้ที่สามารถเอามาเป็นไม้เนื้อเบาใช้ประโยชน์ได้ดีทีเดียวเพราะฉะนั้นที่นี่การทำตุ๊กตาของเขาเริ่มต้นมาจากความเชื่อตั้งแต่ในสมัยศตวรรษที่
อืมอืม
สิบแปด สิบเก้า ว่า
ครับ
ของเล่นของคนที่นี่จะต้องทำเองถือว่าเป็นของเล่นที่สำคัญและให้ความรู้ให้คุณค่ามากที่สุดจึงมีการรวมเป็นพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาไม้ที่เดียวในประเทศญี่ปุ่นของเขา
โอ้โห
ซึ่งพี่ซื้อมาฝาก
โอ้โห
แน่นอนอย่ามาดูถูกแบบนี้ <laughs> ใช่ครับ
โอ้โหนี่สวยจริงๆนะใครที่รักตุ๊กตาไม้ญี่ปุ่นอย่างนี้
ถ้าพูดถึงของฝากจะต้องตุ๊กตาไม้
โอ้ยน่ารัก
อืม
น่ารัก
ไม่รู้แหละมันจะมีความหมายใครชอบไม่ชอบไม่รู้แต่ที่นี่ Proudly to present นำเสนอมาก
อืมอืม
นะครับไปทุกถนนจะมีตุ๊กตาไม้และก็มีพิพิธภัณฑ์ตุ๊กตาไม้ที่ใหญ่ที่สุด
แพงแพงไหมพี่โทษ
อืม
ไม่แพงมากครับนะฮะตัวหนึ่งก็ถ้าจริงๆแล้วเจ็ดร้อย ห้าร้อยก็มีนะฮะถูกๆนะครับที่นี่เขาบอกทำมานานแล้วก็เป็นงานจินตนาการของคนที่นี่ว่าตุ๊กตาไม้แต่ละตัวของตุ๊กตาไม้จะสวยงามไม่เท่ากันเพราะจะต้องเป็นแฮนด์เมดเท่านั้น
อืม นี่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  นี่ใช่ไหมฮะวิธีการที่เขาขึ้นรูปให้ดูว่าทำยังไง
อ่ะ ถูกต้องครับเอาไม้ซากุระนะครับต้นไม้กิ่งของซากุระใหญ่ๆ
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
มาถึงแล้วก็มามาปั่นให้เป็นรูปตุ๊กตาเกาให้เป็นรูปตุ๊กตาหลังจากนั้นเอามาขัดมันแล้วก็วาดด้วยคุณตัวของคุณเองตามจินตนาการ
เกลา
อืม
นะครับโดยเฉพาะการวาดตุ๊กตาญี่ปุ่นจะเป็นการวาดบอกอารมณ์เช่นปากเล็กๆแสดงถึงรอยความสุขนะครับที่มีความละมุนละม่อมอยู่ในตัวเองบุคลิก
นี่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 
character ต่างๆของเขา
นี่อันนี้คือลุงบุญช่วยลุงบุญช่วยแกกำลังอ๋อไม่ใช่เหรออ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ ไม่ใช่ครับผม
นะครับจนสืบทอดมาถึงปัจจุบันนะครับถ้าใครได้รับตุ๊กตาไม้จากเซนไดถือว่าเป็นการให้เกียรติในการที่ไปเมืองนี้อ่ะ
ใช่ ถูกต้อง
แน่นอนนะครับผมไปผมก็ต้องจ้างนะระดับศาสตราจารย์ที่มีความรู้
นี่นี่ นี่
เขาบอกว่าใครที่มาเรียนรู้เรื่องการทำตุ๊กตาเนี่ยถือว่าเป็นการให้เกียรติของเขาจริงๆนะครับ
อ๋อเหรอ
นะเพราะฉะนั้นเรารายการ ทูไนท์โชว์ เราก็ต้องให้เกียรตินะครับแต่ว่าก็เรียนกันยากพอสมควร
อ๋อ อุ้ยนี่คุณไปให้ท่านอาจารย์ช่วยสอนวาดเลยเหรอ
เรียนกันไปเรียกว่าเออมิลต่อมิลเลยนะเขาวาดมิลหนึ่งผมวาดมิลหนึ่งเขาวาดเซนผมวาดไปสองนิ้วเลยครับ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ โอ้ยเฮียเจ๊งเนี่ยเฮียเจ๊งเนี่ย
อ่านะฮะดูภาพได้เลยนะครับ
นี่นี่นี่
เมื่อเราได้ไม้มานะครับอ่าที่เขากลึงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาลงสี
นี่ อ๋อเหรอ
การวาดรูปตุ๊กตาจะเป็นการวาดสื่อสารวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่น
โอ้โหคุณลุง
ผ่านเมืองเซนได
วาดสดเลย
นี่คุณลุงวาดสดคุณลุงต้อง
สดสดไม่มีกรอบไม่มีอะไรครับ
คุณลุงต้องดูแลเรื่องเล็บนิดนึงนะเล็บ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 ยาวอ๋อเหรอฮะ
ทำไม เขาไม่ให้ดูตรงนั้น แต่คุณลุงมือไม่สั่นนี่ถือว่าที่สุดแล้วนะครับ
ไม่ เออเออ
คุณลุงมือไม่สั่นแต่ผมมือสั่นเพราะว่าผมกลัวทำของเขาพังเพราะว่า ตุ๊กตาไม้ก่อนเพ้นเราก็ต้องซื้อใช่ไหมฮะซื้อเสร็จแล้วร้อยถ้าเราทำพังเราก็ต้องซื้อใหม่
ใช่ใช่ อ๋อ
<laughs>
อ๋อ
นะฮะเรา
ที่พี่เอามาฝากเนี่ยตัวที่พี่วาดมาด้วยหรือเปล่า
ถูกต้องครับด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูก่อนดูก่อนคุณณวัฒน์ดูก่อนเท่มากเนี่ย
ดูภาพ อัน เออเขาจะสอนนะครับว่าอันนี้อันนี้ต้องเป็นต้องเป็นผมแน่
โอ้โห คุณแน่นอนฮะลักษณะนี้คุณวาดแน่นอนอ๋อแต่คุณก็โอเคนะ
ก็ <laughs> พอได้พอได้พอได้
เออพอได้นะ
เอองั้น
พอได้พอได้พอได้
ตัวนี้อาไปเลยครับ
โอ้โหอย่าอย่าอย่าขอร้องเลย
เอ้ย ทำมาสามตัวมันก็เหมือน
อ๋อทำ พี่ทำมาเองสามตัว
ใช่ ก็เหมาเลยครับ
นี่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 ดูคุณลุงทำดิ
โอ้ถ้าคุณลุงนี่เนียบมาก
โอ้โห
นะครับเป็นอัศวินนักต่อสู้ชาวญี่ปุ่นของเขา
นี่ อ๋อ อ๋ออ๋อ
นะฮะเขาจะทำด้วยความใจเย็นๆพอทำเสร็จเรียบร้อยจะเอาไปเคลือบเคลือบเขาเรียกเคลือบ
แลกเกอร์
แลกเกอร์
แลกเกอร์อีกทีหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะอยู่คงทนได้ตลอดเวลา
อ่า อ่า อ่าโอ้โห
นะเป็น handmade original เป็นสินค้าของที่ระลึกอย่างเดียวที่ดังที่สุดของเซนได
ถ้าเทียบกับไทยๆเรียกว่าโอท็อปก็ได้นะแต่จริงๆของเขาก็คือเรียกว่าของอย่างดีที่เราเอามาฝากกันนี่
โอท็อป อ่ะนี่นี่ก็เหมือนเหมือนเราไปเชียงใหม่ต้องซื้อร่มเนาะเลือกเอาฮะตาดีได้ตาร้ายเสียนะฮะ
นี่นี่ โอ้ โดโซอาริกาโตโกไซมัส
อ่า
อ่า
อ้าวเลือกก่อนอีก
ครับ
อ่าเจอแล้วผม
แล้ว
ครับ
เลือกให้คุณเหมือนกันทุกตัวครับเป็นฝีมือของผม
ครับ อันนี้เขาเรียก
แต่มันฝีมือผมจริงๆ
ตาดีได้ตาร้ายเสียโอ้โห พูดเล่นฝีมือคุณนะ
อัน จริงครับ
พูดเล่นเนี่ยนี่ฝีมือคุณ
โอ้โอ้ยนี่ตาดีจริงๆนี่ฝีมืออาจารย์
มัน เอออันนี้มันดีขนาดนี้
นี่ฝีมืออาจารย์น่ะเฮ้ย
โก้ได้ดูโก้ก่อนโก้
หลับ
โก้
เรื่องคนแรกหลับ
โก้ โก้
เออท่านผู้ชมดูดิ
คุณโก้
เออ
เออ
เหมือนตุ๊กตาหนูเนี่ยนะฮะ
ไหนไหนไหนดูดิเอามาดูดิ
เส้นจะยึดนะฮะ
แล้วจริงป่ะ
เป็นยังไงครับ
ตุ๊กตาเส้นยืดเหรอ
ปากเขาอยู่อย่างเงี้ย
แล้วอะไรไหนดูไหนดู
ไปด้วย
โอ้ยตายเส้นยึด
เฮ้ย ผมก็โอเค เฮ้ย
สองตัวไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ
เฮ้ย เฮ้ยฝี
ใจเย็นนะครับ
ฝีมือผมหมดแหละก็ทำ
พวกคุณไม่ต้องตกใจครับ
ครับ
ทำไมฮะของคุณแย่สุดปากกว้างนะปากเล็ก
ฮะ เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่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 
แต่โอเค แต่โอเค
พี่พี่
พี่อ๋อ
เฮ้ย
พี่
เฮ้ย
อันนี้อันนี้ไม่ใช่พี่วัดวาดนี่หว่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นละใช่ทั้งคู่
ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่มี
ทำไม
ใช่
พี่นวัดวาดอันเดียว
ทำไมฮะอันนั้นอะ
ใช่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 
ไหนพี่ดูดิพี่
ใช่
ยิ้มดูยิ้มดูยิ้มดู
อ่ะ
ขอยืมดู
ยืมยืมให้น้องดู
ขอยืมดู ขอยืมดู ขอยืมดู
ยิ้มยิ้มดูแต่จะไม่ได้คืนแล้วนะ
ขอยืมดู ขอยืมดู ขอยืมดูเฉย
เฮ้ยอันอันนี้ของอาจารย์นี่ของอาจารย์
ไม่ไม่ดูหน่อยขอดูหน่อยไม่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 โกงไม่โกงไม่โกงบอกว่าไม่โกงไม่โกงจะดูว่ามันต่างกันยังไงอ๋อ
อ่ะ โอ้อันนี้ผมทำอันนี้ผมทำ
ดูรู้แล้วต่างยังไงจะให้ท่านผู้ชมดูนี่ทางซ้ายนี่คือของท่านอาจารย์วาดนะฮะถ้าดูปากท่านผู้ชมดูปากนะทางซ้ายนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้นี่นี่
แต่ดูทางขวานะฮะแต่เอ้ยแต่อย่างอื่นผมว่าโอเคนะคุณวาดโอเคหมดนะอย่างอื่น
อืม นี่ครับผมว่าตามเขาจริงๆไง
โอ้ไม่น่าเชื่อจริงๆเอางี้ดีกว่าเอางี้ดี
อ่ะ
อ่ะ
กว่าเอาความยุติธรรมเลยเอาจริงๆเอา
อ่ะ
เอา
ยุติธรรม
อากำ
จริง
เอางี้มาสามตัวเลย
กุม
อ่ะ
เอามาสามตัวเดี๋ยวก่อนนะผมวางไว้ตัวหนึ่งก่อนอ่ะเอาซ้ายหรือขวา
ขวา
ขวา
ๆอ่ะ
อ่ะอย่าอย่า
อ่ะอย่าเปลี่ยนนี่
ไม่ไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนบ้าเลยไม่ได้เปลี่ยนอย่าเพิ่งดูเอาขวาไว้ก่อนอย่างนี้
เออขวา
กุมหัวกุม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 หน้ากุมหน้าไว้กุมหน้าไว้
ปิดไว้ก่อนกุมหัวไว้เดี๋ยวให้จะได้ให้มันเลือกอีกคนเออกุมหน้าไว้
กุมหน้าไว้
กุมหน้าไว้อย่าเพิ่งนะเดี๋ยวเรามาดูว่าใคร
เอาละ
ไม่
อ่ะคุณ
มา
เดี๋ยวนะ
เอาอะไรมือ
เลยนะ
อ่ะ
ซ้ายมือขวา
อ่ะ
ฮะ
ไม่ต้องดูหน้าดูตัวก็รู้แล้วครับผม
ไม่เอาคุณเอามือซ้ายมือขวา
ซ้ายหรือขวา
ฮะขวาอ่ะ
ขวาครับ
ขวาอ่าขวา
เอาไปเอาละกุมไว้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 เดี๋ยวดูดู
อ่ะกุมกุมกุม
อ๋อเปิดพร้อมกัน
อ่ะดูดูไหนคุณเปิดหัวคุณดูก่อน
มีของอาจารย์คนเดียวที่เหลือเป็นของลูกศิษย์
ว้ายปากนี้ไม่ใช่แน่ โอ้ยตาก็เหล่โอ้ยสวยด้วยไม่ใช่เฮ้ยเขาได้กลับไปว่ะ
เขาได้กลับไปเหมือนเดิม
อ้าว
เนี่ยสวยที่สุดนะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเชื่อผมว่า
เอานะ
มันเป็นดวง
เออ อ่ะมาดู
เอานะ
เออ
มาดูอีกหนึ่งเรื่องครับเป็นเรื่องสุดท้าย
อันนะ
ครับ
เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องที่หลายๆคนคงจะเห็นภาพข่าวแล้วแต่อดีตกับปัจจุบันคงแตกต่างกันโดย
สึ
โอ้โหตอนใน
สิ้นเชิง
นามิใช่ไหมสึ
อดีตนั้น
นี่
นามิใช่ไหม
เศร้า
คือบริเวณที่เกิดสึนามิที่เป็นจุดสำคัญที่สุดห่างจากใจกลางเมืองที่ผมไปเพียงแค่ยี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นนะครับทุกท่าน
อ๋อเหรอ อ่าอ่าอ่า หมายถึงตรงนี้จะโดนสึนามิเลยอุ้ยนี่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 
เนี่ยนะครับนี่คือภาพเก่าทั้งหมดเลยนะครับในสมัยอดีตนะครับทำภาพมาให้ดู
อุ้ยอุ้ย อ่าฮะ
ตรงบริเวณแถบนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรเหตุเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันสิบเอ็ด
ครับ
นะครับเมื่อสามปีที่แล้วพอดีพอดีนะครับ
โอ้โห
ขาดเกินไปไม่กี่วันเท่านั้น
นี่กวาดเลยนะคุณณวัฒน์
ใช่ครับบริเวณนี้นะครับอยู่ติดกับชายทะเลนะครับเกิดแผ่นดินไหวสั่นสะเทือนได้มากกว่า เก้า ริกเตอร์นะครับและในครั้งนั้นถือว่าเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะและถือว่าเป็นครั้งที่ใหญ่หนึ่งในห้าของโลกทีเดียวนะครับ
ท่านผู้ชมดูภาพดีๆนะมันกวาดเมืองจริงๆนะครับนะฮะน้ำไล่กวาดไปนะฮะ
นั่นน้ำนะฮะ
นั่นคือเมืองเซนไดส่วนหนึ่งนะครับที่เราเห็นทางด้านขวามือทหารหน้าหาจอ
ฮะฮะฮะ
นะครับในสมัยก่อนคือหมู่บ้านจัดสรรเป็นหมู่บ้านประมาณห้าหมู่บ้านพร้อมกับโรงเรียนศูนย์การค้า
คุณณวัฒน์ครับหมู่บ้านกำลังเคลื่อนที่นะครับ
ถูกต้องครับ
เรือเรือเรืออาดูเรือ
ไม่ใช่เรือครับไม่ใช่
เรือเข้ามาด้วย
ไม่ใช่เรือ
เรือก็มามาหมดเลยฮะหมู่บ้านก็กำลังเคลื่อนที่มา
เรือเข้ามาเรือสินค้าเข้ามา หมู่บ้านกำลังเคลื่อนที่นะครับเพราะหลังจากนั้นที่เกิดเพียงแค่ สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับก็เกิดสึนามิใหญ่ขึ้นนะครับโดยที่มีความสูงถึงยี่สิบฟุตนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับถาโถมเข้ามากวาดทั้งหมู่บ้านไปเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับทำให้มีผู้สูญหายไปเกือบ หนึ่งหมื่น คนนะครับและก็มีการสรุปนะครับรายชื่อผู้เสียชีวิตนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าคนและยังคงมีผู้สูญหายไปโดยที่ไม่รู้ร่องรอยอีกกว่า สามพัน คนจนถึงปัจจุบันนะครับและเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นความโหดร้ายทางธรรมชาตินะครับทำให้บริษัทกว่า สองร้อย บริษัทนะครับในเมืองเซนไดล้มละลายลงทันทีนะครับเนื่องจากไม่เหลืออะไรเลยและนอกจากนั้นนะครับทำให้ จี ดี พี ของคนญี่ปุ่นนะครับหลังจากนั้นลดลงฮวบฮาบกว่า สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมทางธรรมชาติที่ไม่ได้เป็นฝีมือมนุษย์แต่หลีกเลี่ยงไม่ได้กลับไปดูภาพในปัจจุบันครับภาพในปัจจุบันคือภาพเมื่อสักครู่ที่ผมซ้อนภาพทันทีนะครับ
โอ้โห อ่าอ่า
คือเมื่อสักครู่ที่เราดูหมู่บ้านทั้งหมด
อุยตาดูตึกเหลืออยู่ตึกเดียว
นะครับผู้คนทั้งหมดปัจจุบัน น้ำแห้งลงแล้วก็เหลือสภาพว่างๆแบบนี้
โล่ง เหลือตึกอยู่ตึกเดียว
นี่คือเมื่อสักครู่ที่เป็นหมู่บ้านสี่หมู่บ้านตึกทั้งหมดทุกอย่างที่เมื่อสักครู่คนเห็นกำลังที่พี่ต่อยบอกกำลังกวาดไล่
อุ้ย
หอบลงทะเลหมดเลยอะพี่
ไปเรื่อยๆ กวาดไปเกลี้ยงเลยครับกวาดขึ้นมาข้างบนหมดเลยกวาดขึ้นไปกินพื้นที่เป็นหลายๆตารางกิโลเมตรกวาดเรียบเลยนะครับ
ไม่ใช่กวาดขึ้นมาข้างบนดี เออเออ เออ
และในที่สุดนะครับก็เหลือเพียงแค่พื้นดินแห้งๆมีแค่โครงบ้านบางหลังหรือโครงโรงงานบางโรงงานที่เล็ดลอดอยู่ได้แต่ว่าโครงเหล็กหรือเหล็กเส้นก็เอนตามรูปของสึนามิที่กระแทกมาตลอดเวลาเมื่อเดินเข้าไปในหมู่บ้านยังไม่มีใครกล้าที่จะมาพัฒนาแถบนี้นะครับเขาบอกว่าอีกประมาณสักปีสองปีจะมีการเปลี่ยนแปลงบริเวณแถบนี้เพียงแค่ปัจจุบันก็ยังมีทำพิธีวันที่ผมไปนะครับเพิ่งผ่านสามปีมาไม่นานประมาณหนึ่งสัปดาห์
อืมอืม
ก็ยังมีการทำพิธีที่นี่กันนะครับนี่คือบริเวณรั้วบ้าน
โอ้ดูดิ
รั้วโรงเรียนนะครับยังมีญาติผู้เสียชีวิตนะครับก็เดินทางมาที่นี่มากราบไหว้ด้วยดอกไม้มายืนไว้อาลัยกันนะครับอันนี้เป็นโรงเรียน
เอาดอกไม้มา อืมอืมอืม
โรงเรียนอนุบาลประจำเมืองที่เซนได
อืม อืมอืม
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ใหญ่มาก
เด็กไม่เป็นไรนะ
ไม่เหลือเลยครับก็กวาดไปก็กวาดไปพร้อม
พูดเล่นน่ะ เด็กโดนด้วยเหรอ
ก็กวาดไปพร้อมสึนามิครับกวาดไปพร้อมสึนามิ
จริงเปล่า เอาแล้วทำไมเขาไม่ให้เด็กขึ้นตึกอ่ะ เฮ้ยเด็กโดนด้วยเหรอคุณ
โดนด้วยครับ
เอาเหรอ
ก็หมดไปทีเดียวเลยครับก็คือสึนามิมาเนี่ยมาไม่ทันไม่มีใครที่จะหลบได้ก็คือคนที่ติดไปกับน้ำแล้วถูกพัดไปแล้วอาจจะบาดเจ็บแล้วก็ขึ้นไปสูงๆอาจจะอยู่ได้บ้างแต่สำหรับคนที่หนีไม่ทันคือกวาดหมดเกลี้ยงนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าชีวิตนะครับภายในพริบตาเลยทีเดียวแล้วก็สูญหายอีกมากมายนะครับนี่คือซากความโหดร้ายทางธรรมชาติซึ่ง ไม่มีใครคาดว่าจะเกิดขึ้นได้นะครับแต่ธรรมชาติก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอนะครับก็เอาเก็บไว้ดูเป็นอุทาหรณ์ละกันนี่คือป้อมที่เขาสร้างขึ้นไปเพื่อเตรียมการว่าในอนาคตจะมีการทำ landscape ใหม่แล้วก็จะทำวิธีการป้องกันกำลังศึกษาว่าจะทำอย่างไรซึ่งดินแดนตรงนี้เป็นดินแดนที่อยู่หน้าทะเลมากเกินไปเพื่อจะได้ป้องกันเผื่อว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะเขาเชื่อว่า เวลาแผ่นดินไหวใต้ทะเลเยอะๆบริเวณตรงนั้นอาจจะมีการไหวเกิดขึ้นใหม่ก็ได้ครับ
ภาพนะฮะเรียกว่าล่าสุดเลย
ล่าสุดเลยครับ
ของเซนไดที่เรานำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก็เป็นความน่าสยดสยองน่ากลัวมากๆของธรรมชาตินะแต่ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วเวลาที่พูดว่าความสูงยี่สิบฟุตที่ว่าถ้าเป็นเมตรก็ประมาณเจ็ดเมตรถ้าเป็นชั้นของตึกแถวที่เราอยู่ก็ประมาณสองชั้นนะฮะ
ครับ สองชั้นครับ
สองชั้นกว่าๆลองนึกภาพนะมองขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็เห็นน้ำมันมาขนาดนี้
ครับ
ไม่ต้องหนีนะ
ครับเป็นอย่างต่ำนะครับ
หนีไหม ถ้าเห็นมันมาสองชั้น
คือถ้ามันใกล้ขนาดนั้นหนูก็จะอ่ะมาเหอะอ่ะ
ใช่ป่ะจริงป่ะถ้าถ้าถึงตอนนั้นถือว่าสละแล้วอ่ะ
ใช่
อ่ะ
ใช่ไหมสละเถอะ
มา อ่ะเดี๋ยวหักเดี๋ยวหักอ่ะ
ของคนเซนไดนะเขาฝากมานะ
เออสละเถอะ
อ่ะเดี๋ยวหัก อ่ะเดี๋ยวหัก
ท่านผู้ชมครับพักสักครู่นะครับ
เดี๋ยวหัก
พบ พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับเอาตัวนั้นมาเอาตัวนั้นมา
นั่งอยู่ตรงนี้สวยมากอยู่
โอ้โห
จะไปมองคนอื่นทำไม
โอ้โห โอ้โห
อ่าคุยกันเฉยๆเป็นเพื่อนกัน
อ๋อเป็นเพื่อนกันอยู่เป็นเพื่อนแล้วไปหึงเพื่อนนี่บ้าป่ะเนี่ย
โอ้ยหมดกันเลยทีเนี้ย
เออ